พาเบิ่งต้นแดงนะครับ ต้นแดง ตาปลูกไว้ ปู่ปลูกไว้ ต้นสูงครับ ประมาณกี่ต้นเนาะ ลองนับดูดิ ประมาณกี่ต้น 8 10 2 4 16 18 20 22 ประมาณ 30 ต้น ต้นแดงนะครับนี่ ต้นแดง ต้นสูงๆ เลยครับ โอ้ ตาอ่อนซ้อนนี่ดีนะ ประมาณ 30 ต้นครับ ต้นแดงครับ ปู่ปลูกไว้นะครับเนาะ สมัยตะ 20 ปีขึ้นหลังพู้นละครับ 20-30 ปีขึ้นหลัง มาสานต่อได้พอนะครับ เขียวชอุ่มดีครับ โอ้ เป็นฮ่มดีเลย เพราะหน้านี้ก็สิเขียวแน่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ใบไม้แถวๆ นี้ก็สิเขียวแน่ ต้นแดงนะครับเนาะ พู้นนะ สูงก็หลายสิบเมตรเลยแหละครับ น่าจะประมาณ 30 เมตรครับ ต้นหนึ่ง ต้นเดียวงามเลยครับพู้นนะ อย่างสูงเลย โอ้ สูงคักสูงแน่เลยพู้นนะ ยอดดำ อันนี้เป็นผักหวานป่านะครับ ปู่ปลูกไว้ ผักหวานป่า ต้นสูงแล้วตอนนี้ บ่ได้ตัดบ่ได้หั่น กกตูมครับ กกแดงครับ ใหญ่อีหลีครับ กอไผ่นี่ครับ กอไผ่กินหน่อได้ ใช้ประโยชน์ได้ครับ กอไผ่ กกบักม่วงก็ตัดออกแน่ ป่าไผ่ พาเบิ่งต้นครับ ต้นแดงนะครับ เป็นดอนต้นแดงเลยครับเนาะนี่ พามาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ แต่ต้นใหญ่ๆ เลยครับ ต้นแดง บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บ่ได้ไลฟ์สดย้อนว่ามันบ่มีเน็ตครับ <laughs> บ่ได้ไลฟ์สดย้อนว่ามันบ่มีเน็ตครับ มาทุ่งนาเน็ตบ่ถึงครับ เถียงนา สมัยเป็นเด็กน้อย เท่ากันนี้นะครับเนาะ ออกไสละบัน มันไม่มีเน็ตนะครับ อัดวิดีโอเด้อ พ่อปลูกหญ้าครับ โครงการพ่อปลูกหญ้า ปลูกหญ้าสิเลี้ยงงัว เลี้ยงงัว ปลูกหญ้าไว้ หญ้างามเลยครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน หน่อไม้ ไม่เกิดบ่ช่วงนี้ กำลังแตกกอ เขาเขียวชอุ่มดีครับ บรรยากาศตอนนี้นะ กำลังหว่านครับ ตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเขียวแล้ว นี่กำลังหว่าน ปู๊ด นอนละกอไผ่ ฝนมันก็ตกครับพี่น้อง ทางบ้านเฮา บรรยากาศดีครับ ฝนอ่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ เป็นตาหลุดลงอีกแถวมาแลงนี่ ตกหนักคักๆ มาแลงนี่ บรรยากาศ โอ้ สดชื่นครับพี่น้อง เต็มปอดเลยครับ สารสีเขียวเต็มปอดครับ สารบริสุทธิ์สดชื่น เขียวขจีครับ อันนี้บ่ได้ไลฟ์สดครับ บ่ได้ไลฟ์สด บรรยากาศต้นแดงประมาณ 30 ต้นนะครับเนาะ บริเวณเถียงนี่ ปู่เป็นคนปลูกไว้กับย่า สมัยเรายังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่ 20 ปีขึ้นหลังนะครับเนาะ ปลูกไว้ ต้นนี้ก็เริ่มเห็นผอกเห็นผลนะครับ โอ้ เสาเฮียนก็คือสิได้หลายต้นเลย เสายาวเสาใหญ่เลยครับ อนาคตภายภาคหน้า อันนี้มันกับเป็นหมาก เป็นหน่วยแล้วก็โลนลงมาก็เป็นเบี้ยเกิดขึ้นเองก็มีเนาะ นี่นำเถียง ต้นนี้ก็โดนแล้ว กอไผ่ ต้นแดงเนาะพี่น้อง โอ้ ใหญ่งามอีหลี ต้นโดนมาบ้านเทื่อเนาะครับเนาะ ปกติบ่ค่อยได้มาหน้านาปานใดครับ ก็สิบ่ค่อยเห็นบรรยากาศเขียวขจีปานนี้ ก็เลยถ่ายวิดีโอไว้นะ ปกติก็สิมาแต่เมษา ปีใหม่ อันที่เป็นหน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งกับหน้าหนาว อากาศมันก็สิแห้งแล้ง มันสิบ่ได้เขียวขจีชอุ่มจั่งซี้ เขียวชอุ่มชุ่มชื้น ตอนนี้เป็นเถียงกับเป็นหม่องไว้เฟียงแหละครับผม <laughs> พาคุณปู่มากับน้องนุ เป็นยังไงนุ บรรยากาศทางร้อยเอ็ด
ดีครับ
บรรยากาศดีใช่ไหม
ครับ
ฝนตกดีเลยเนาะทางนี้เนาะ
ดูฟ้ามืดเลย
กกบกไง สงสัยเย็นนี้น่าจะนี่อีกแล้วมั้งนี่
ครับ
เก็บไว้ดูคิดถึงบรรยากาศนี้ เถียงนาครับ บรรยากาศเถียงทงไฮ่ทงนา บรรยากาศดีแฮง สาปลาพี่น้อง มันก็เป็นป่ายูคาเนาะ ปลูกไว้ ป่ายูคา น้ำประปาถึงแล้วเด้อครับ นาผมอะ <laughs> ประปาถึงแล้วครับเนี่ย ประปาถึงนะเนี่ย น้ำประปาถึงนะครับพี่น้องอยู่นะ ประปาถึง มีไฟถึงนะครับ ไฟฟ้าเข้าถึง ประปาเข้าถึงแล้ว บรรยากาศป่านี่เห็ดออกแล้วเด้นี่ บ้านยังเก็บเห็ดเหรอ บรรยากาศดีอีหลีครับพี่น้อง บันทึกไว้จัก 10 นาทีนะครับ สิพาเบิ่งป่า ไฟมันไหม้ด้วยนี่ ไฟไหม้ จุดไฟ เห็ดก็เลยบ่ออกครับ เพราะดินมันตาย เห็ดอะไร เจอเห็ดอะไรวะ <laughs> คนกกกุงกกชาดเนาะครับเนาะ อันนี้เติบครับ สูงหุ่นแล้วครับ สูงสุดลูกหูลูกตากัน ดูดิ มีเห็ดเผาะเปล่า มีเห็ดเผาะไหม อันนี้อยู่หน้านะครับเนาะ บรรยากาศนี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ทางเข้ามาครับ ทางเข้ามาหน้า ทางเข้าก็แล่นมาปุ๊บ ติดทางยางหน่อยนึงครับ ลงทางยางมาปุ๊บก็เข้ามานี่ปุ๊บ แล่นเข้าเถียง บรรยากาศดีอีหลีครับพี่น้อง ดีแฮงครับบรรยากาศ เฮ็ดโรงมงเลี้ยงหมูเนาะ เกษตรกรนี่คือสิดีเนาะ หันใจมากทางเกษตรกร แล้วตอนนี้ยังมาทางลาดยางอยู่นะครับเนาะ ต้นไม้ยังอุดมสมบูรณ์ครับ ฝนก็กำลังตกแล้ว <laughs> โอ้ ฝนตก ลุงไม้ ฝนตกแล้วครับ โอ้ แล่นเข้าห้องครับ ฝนตกแล้ว พาเบิ่งกกแดง โอ้ หลายคัก ฝนตกแล้วครับ <laughs> แล่นเข้าฮ่มกัน บรรยากาศดีอีหลี อุดมสมบูรณ์ครับ บรรยากาศดีครับ หน้าฝนนี่ ต้นบก ต้นบกใหญ่ครับ จับไว้หน่อย ฝนตกแล้ว เดี๋ยวสุดท้ายนี่ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ โดนๆ มาเทื่อครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม